อ่าสวัสดีครับโอ๊กนะครับก็โค้ชโอ๊กนะครับผม พงศธรกมลทิวากรครับ อ่าโอ๊กก็เคยผ่านโปรแกรมลดน้ำหนักมาเหมือนกันนะครับผมอ่าก่อนเข้าโปรแกรมเนี่ยก็น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับอ่าเป็นรูปซ้ายมือเลยผ่านไปสามเดือนนะครับพอหลังจากจบโปรแกรมแล้วเนี่ยก็ลดไปสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนจากไซส์ L เนี่ยเป็นไซส์ S เลย นะครับใครที่กำลังเข้าโปรแกรมอยู่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับสารอาหารนะครับผมที่ที่เราได้กินกันเนาะแล้วก็สารอาหารที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะ
โค้ชโอ๊คยังอยู่ไหมคะ อ่า ตอนนี้ฮอตมากนะคะ โค้ชโอ๊คก็ ตอนนี้ฮอตมากค่ะ กับเครื่องค้างเลย อ่า ค่ะ ก็เดี๋ยว อ่า โค้ชโอ๊คนะคะ กำลังเตรียมตัว โอ้โห โค้ชโอ๊คเตรียมตัวมาแน่นๆมากเลยค่ะ เครื่องก็เลยแบบ ร้อนไปด้วยเลย อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอโค้ชโอ๊คมาสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโค้ชโอ๊คจะมาไขข้อสงสัยให้เราวันนี้ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวให้โค้ชโอ๊คมาไขข้อสงสัยให้เราว่าแบบเราต้องทานสารอาหารประเภทไหนกัน ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ
ฮัลโหลครับอ่าได้ได้ยินใช่ไหมครับผม
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคครับเมื่อกี้ถึงตรงไหนนะครับ
ถึงหน้าแรกค่ะ สารอาหารกับ อาหารที่ทานนะคะ
อ๋อครับผมก็
ค่ะ
หมู่หมู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรตีนนะครับผมอ่าก็จะเกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์นมนะครับไข่นะครับแล้วก็ถั่วประเภทต่างๆนะครับเป็นอาหารที่ให้โปรตีนนะครับผม นะครับโปรตีนก็จะมีหน้าที่นะครับซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับส่วนที่สึกหรอ นะครับข้อควรระวังเนี่ยในการกินโปรตีนนะครับก็คือไขมันนะครับที่ติดมากับเนื้อสัตว์หรือว่าไขมันในนมนะครับไขมันในถั่วนะครับเพราะว่าอาหารหนึ่งอย่างเนี่ยคือไม่ได้ให้สารอาหารเพียงแค่หมู่เดียว นะครับผมต้องต้องอันนี้ต้องต้องต้องลองดูด้วยนะครับบางอย่างก็จะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นมเนี่ยนม บางประเภทเนี่ยก็จะมีน้ำตาล เข้ามาด้วยนะครับถ้าในช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ย นะครับเราจะต้อง ต้องป้องกันไขมันเนาะ ไขมันใหม่เนี่ยที่ที่จะติดมากับอาหารนะครับ เราจะได้มีผลลัพธ์ที่ดี นะครับ อ่าต่อไปเป็นหมู่ที่สองนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับผมก็จะมีข้าวเผือกมันขนมปังนะครับผมอ่า นะครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะเป็นสารอาหารที่สำคัญเลยนะครับ ที่ให้พลังงานกับร่างกาย นะครับ เอ่อเป็นพลังงานหลักเลย นะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับพอเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะถูกย่อย นะครับกลายเป็นน้ำตาลพลังงานในที่นี้ก็จะเก็บ เป็นรูปแบบของไกลโคเจนนะครับเก็บอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับข้อควรระวังของคาร์โบไฮเดรตนะครับถ้าเราบริโภคอ่าถ้าเรากิน กินแป้งเข้าไปเยอะเนี่ยนะครับก็จะได้ปริมาณน้ำตาลที่เกินนะครับถ้าร่างกายเราเผาผลาญไม่หมดนะครับน้ำตาลที่เกินส่วนนี้ครับ จะเอาไปเก็บเป็นไขมันในร่างกาย นะครับ นะฮะ หมู่ที่สามนะครับหมู่ของไขมัน ไขมันก็มีส่วนนะครับที่ที่ที่ร่างกายเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่า ร่างกายเนี่ยต้องการ ไขมันนะครับ ไปกระตุ้นฮอร์โมนนะครับในการช่วย ให้ให้ร่างกายเนี่ยครับสร้างเซลล์ต่างๆนะครับของร่างกายเนี่ยให้มันเจริญเติบโต นะครับข้อควรระวังของไขมันก็คือปริมาณของไขมันที่ได้รับนะครับถ้าเราได้รับปริมาณไขมันที่มากเกินไปเนี่ย ร่างกายเขาก็จะเอาไปเก็บ เก็บแบบไม่จำกัดเลยนะครับหุ่นเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับไซส์ของกางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะจะใหญ่มากขึ้นนะครับ ไขมันที่เกินเนี่ยส่วนมากก็จะไปเก็บ ตรงตรงช่วงของช่องท้องนะครับจะเป็น อาจจะเป็นส่วนที่เก็บไขมันได้เยอะที่สุดเลย นะครับ อ่าต่อไปวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะครับอ่าไฟโตนิวเทรียนนะครับเป็นผักห้าสีเนาะ ก็สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราลดน้ำหนักแล้วขาดวิตามินกับเกลือแร่นะครับร่างกายของเราเนี่ยจะดูแบบไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยสดชื่นนะครับ เอ่อเพราะว่าวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยนะครับช่วยรักษาสมดุลในร่างกายทำหน้าที่คล้ายๆกับน้ำมันเครื่องในรถยนต์เลย นะครับให้ร่างกายของเราเนี่ย ทำงานได้ดี นะครับแต่ว่าข้อควรระวัง ของวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยซึ่งเขาจะอยู่ในผักกับผลไม้นะครับในผักผลไม้เนี่ยบางอย่างมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาล นะครับถ้าเราได้รับน้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตตรงนี้มากเกินไปนะครับ ก็เหมือนกันเลยร่างกายเผาผลาญไม่หมดนะครับก็จะ เอาตรงนี้ครับน้ำตาลตรงนี้เปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็เอาไปเก็บไว้ นะครับ อ่า เราก็เลยมีในในโปรแกรมของเราก็เลยเป็น Double X นะครับเนาะ ที่ที่ให้สารอาหารตรงนี้นะครับ ทดแทนได้เลย อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาหารหนึ่งอย่างเนี่ย อันนี้ยังเป็นแบบของสดๆยังไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อย่างเนื้อหมูอย่างเงี้ยครับ อันนี้ลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ว่าเออเป็นเนื้อหมูติดมันนะครับ ถ้าบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าเรากิน แบบไม่ได้เลือกเลยอย่างเงี้ยเนาะ เออหมูสามชั้นมันเอาไปทำอาหารแล้วมันอร่อยกว่าหมูธรรมดานะเอออะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่หมูสามชั้นปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยหรือว่าหนึ่งขีดนะครับ ให้พลังงานเนี่ยห้าร้อยสิบเจ็ดแคลอรี่ นะครับ เป็นพลังงานจากไขมันเนี่ยครับห้าสิบสามกรัม เนาะ อ่าแล้วก็มีโปรตีนอยู่เก้ากรัม นะครับ ซึ่งเวลาลดน้ำหนักแล้วร่างกายของเราเนี่ยต้องการ อ่าคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมนะครับตามน้ำหนักตัวของเรา นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการเท่าไหนยังไงนะครับ อ่าภาพทางขวาก็เป็นส้ม ส้มหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ให้ปริมาณวิตามินซี ห้าสิบสามมิลลิกรัม นะครับถ้าเราต้องการวิตามินซีห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับต้องกินส้มหนึ่งกิโล นะครับส้มหนึ่งกิโลให้น้ำตาลเก้าสิบกรัมเนาะเพราะว่าส้มหนึ่งขีดให้น้ำตาลเก้ากรัม นะครับ <laughs> ก็น้ำตาลเยอะมากๆนะครับ แทบจะไม่ได้วิตามินแล้วถ้าโดนความร้อนอะไรเรียบร้อยก็เป็นน้ำตาลหมดเลยนะครับ กิน Double X ดีกว่าเนาะถ้าเรากินแบบ ไม่ได้เอารสชาติอะไรนะเอาประโยชน์นะครับ อ่าต่อไปอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นแบบพวกผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะครับ แครอทเนี่ยก็จะมีทั้งวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะครับแต่ว่าก็จะมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยครับติดมาด้วย นะครับคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่สิบกรัม ในปริมาณแครอทหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อ่าบรอกโคลีนะครับ บรอกโคลีก็จะให้คาร์โบไฮเดรตเจ็ดกรัมนะครับจากจากหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อ่าถ้าถ้าใครแบบชอบกินผัก เยอะๆอย่างเงี้ยครับก็ลองลองดูนะครับถ้า ถ้าเป็นผักใบในช่วงลดน้ำหนักก็จะดีกว่า นะครับเพราะว่ามีปริมาณอ่าไม่มีมันจะมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อย นะครับก็เหมาะกับช่วงที่ลดน้ำหนักมากกว่า อ่าแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันมันเปลี่ยนอาหารเป็นสารอาหารได้ยังไง นะครับผมก็ อาหารเนี่ยเมื่อเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมครับร่างกายก็จะ ย่อยนะครับย่อยอาหารตรงนี้ครับออกมาเป็นห้าหมู่นะก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินนะครับ พอคาร์โบไฮเดรตเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับพอน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนะครับ ตับเนี่ยก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมานะครับฮอร์โมนอินซูลินตรงนี้ครับจะนำพาสารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยที่ร่างกายเราย่อยเนี่ย นะครับเข้าสู่เซลล์ร่างกาย นะครับเอาโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเอาคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลเนี่ยมาเป็นพลังงานหลักนะครับไขมันเกลือแร่วิตามินก็เอามาใช้นะครับ นะครับ แล้วพลังงานจากสารอาหารเนี่ยนะครับมันมันเป็นยังไง นะครับ โปรตีนหนึ่งกรัมนะครับ ให้พลังงานอยู่ที่สี่กิโลแคลอรี่ นะครับคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานอยู่ที่สี่กิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็ไขมันหนึ่งกรัมเนี่ยให้พลังงานอยู่ที่เก้ากิโลแคลอรี่ ซึ่งไขมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ <laughs> ไม่เหมาะกับช่วงลดน้ำหนักเลย ต่อให้จะเป็นไขมันดีนะครับเพราะว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยร่างกายของเราได้รับไขมันดีที่เพียงพออยู่แล้วนะครับจากน้ำมันปลา อ่า อันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า อาหาร อาหารอันนี้เป็นซีซ่าสลัดนะครับอกไก่พริกไทยดำ มีพลังงานอยู่ทั้งหมดสองร้อยหกสิบแคล สองร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่นะครับแต่ว่า อาหารอันนี้กล่องนี้ดีอ่ะดีหน่อยนะครับเพราะว่าเขาวงเล็บมาให้นะครับว่ามีพลังงานจากไขมันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่ นะครับถ้าเป็นบางกล่องเนี่ยเขาจะไม่ได้วงเล็บตรงนี้มาให้นะครับเราก็ต้องสังเกตด้วยว่า เฮ้ยอาหารกล่องเนี้ยมันดูเหมือนน้อยก็จริงนะสองร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่นะครับ แต่ว่ามันมันเป็นพลังงานหลักๆเลยจากไขมันเลยนะครับกล่องนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยกันเติมตัวเลขกันหน่อยนะครับเนาะ อ่าไขมันยี่สิบกรัมนะครับคูณเก้าไหนพิมพ์มาให้โอ๊กในช่องแชทหน่อยครับว่า ว่า อ่าไขมันยี่สิบกรัมเนี่ยเท่ากับกี่กิโลแคลอรี่ เนาะ เดี๋ยว ครับ อ๋อโอ้ไม่เห็นแชทเลยตอนนี้ ครับเนาะอ่าก็จะเดี๋ยวนี้โอ๊คไปต่อเลยละกันนะครับ อ่าก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็จะมีโปรตีนอยู่ที่สามสิบหกกิโลแคลอรี่แล้วก็คาร์โบไฮเดรตสี่สิบสี่กิโลแคลอรี่นะครับรวมทั้งหมดของกล่องนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่นะครับอ่าถ้าเป็นกล่องนี้นะครับไม่เหมาะกับช่วงลดน้ำหนัก นะครับเพราะว่ามีพลังงานจากไขมันเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยเรา ป้องกันไขมันใหม่เข้ามาสะสมก่อนเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ยจะได้ดึงไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายนะครับออกมาเผาผลาญ อ่า แล้วร่างกายของเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันเผาผลาญยังไงเท่าไหร่ นะครับเราสามารถขึ้นบนเครื่องชั่งได้เลย นะครับเครื่องชั่งที่เรา ชั่งอยู่นะครับเวลาเราดูเนี่ยก็จะอยู่ในช่องนี้เลยครับ ช่องอัตราการเผาผลาญพื้นฐานนะครับโดยโดยโดยทั่วไปนะครับผู้ชายเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกคนก็จะมีตัวเลขของตัวเองเนาะเราเราต้องลองขึ้นเครื่องชั่งดู นะครับถ้าเรากิน ไม่ไม่เกิน จากแคลอรี่ที่เราเผาผลาญได้ต่อวันนะครับน้ำหนักเราไม่มีทางขึ้นเลย นะครับแต่ว่าเราก็ต้องกินให้ครบห้าหมู่ด้วยนะครับถ้าเรากินไม่ครบห้าหมู่เราขาดสารอาหารเนี่ย ร่างกายก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเรากินเกินจากจากร่างกายที่เราเผาผลาญเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยน้ำหนักเราก็จะเพิ่มหนึ่งกิโล นะครับในทางกลับกันนะครับเรากินแบบขาดทุนพลังงาน ในสารอาหารที่ครบห้าหมู่นะครับถ้าเราขาดทุนได้ครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยน้ำหนักเราก็จะลดหนึ่งกิโล อ่า อ่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าร่างกายขาดสารอาหาร นะครับช่วงลดน้ำหนัก อ่านะครับ ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดเหมือน เป็นเป็นการแบบกินตัวเองอ่ะเป็นโหมดฆ่าตัวเองนะครับก็ ก็จะเผาผลาญกล้ามเนื้อนะครับจะเป็นช่วงที่ส่วนสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ นะครับร่างกายก็จะผอมลง แต่มีใครอยากผอมแบบนี้ไหมครับ <laughs> ผอมจนแบบว่าไม่เหลือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อน้อยอย่างเงี้ยครับ เนาะถ้าคนที่มีไขมันเยอะๆก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบ เป็นเป็น เป็นแบบอย่างเงี้ยครับ <laughs> เป็นผิวแบบยืดๆนะครับไม่กระชับเนาะเพราะว่าสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับขาดโปรตีน อ่า นะครับก็ถ้าสมมติว่าเรากินอาหารได้ครบห้าหมู่เนี่ย นะครับเราก็จะมี ร่างกายที่สมส่วน นะครับลดน้ำหนักแบบถูกวิธีนะครับสารอาหารถึงนะครับแคลอรี่ต่ำ เหมือนในคอร์สที่เรากำลังเข้าโปรแกรมกันอยู่ตอนนี้ครับหรือว่าใครที่จบคอร์สไปแล้วอะครับก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับกินอาหารให้ครบห้าหมู่โดยส่วนตัวของโอ๊คเนี่ย อชอบ อ่าไม่ชอบกินผักนะครับก็ โอ๊คก็กิน Double X เนี่ยแหละเม็ดละสิบเอ็ดบาทนะครับ <laughs> ถูกกว่าไปซื้อผักห้าสีมาปั่นกินนะครับแล้วก็สะดวกกว่าง่ายกว่า นะครับ แล้วก็โปรตีนเนื้อสัตว์หรืออะไรที่เรากินไม่ถึงเนี่ยก็ยัง กินโปรตีนต่อเนื่องนะครับ ก็ดูแลตัวเอง หลังจบคอร์สได้นะครับ พยายาม maintain ให้เรากินไม่เกินแคลอรี่ที่เราเผาผลาญต่อวัน สารอาหารครบห้าหมู่นะครับ เราก็จะมี ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ แล้วก็ มีสุขภาพที่ดีเนาะไม่ป่วยไม่ไม่คือลดน้ำหนักแล้วไม่โทรมอะครับ ดูดีขึ้นนะครับ อ่า อ่า วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า
อ่า ทุกคนครับกดแปดแปดแปดให้กับโค้ช
ครับ ขอคืนเวลาให้เอ็มซีครับ
ค่ะ ทุกคนกด แปดแปดแปด ให้กับโค้ชโอ๊คด้วยค่ะ